องราศีดวงการงานหดหูหวังอะไรไว้ไม่เคยได้คือราศีอะไรไปดูดวงแม่นๆนกับมอเจมดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีมีนการงานสิ่งที่หวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงต่างกันมากอย่าคาดหวังดีที่สุดราศีเมษการงานเย่ายวเพิ่งหวังอะไรมากมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาปรับตัวให้ทันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยเลยคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดด ด้เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com ทองวัดชากงเหมิววัดดังในฮ่องกองความศักดิ์สิทธิ์เรื่องของกังหันลมที่พัดพาเอาสิ่งไม่ดีออกจากชีวิตชื่อว่าการหมุนกังหันกับทิศจะช่วยหมุนชีวิตพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีพกแผ่นทองไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป เสริมสิริมงคลชีวิตและเรียกทรัพย์เงินแสนเงินล้านสนใจโทร080997966 5